บางคนบอกว่าอาจารย์ตามเลขนี้อยู่ ตามเลขนี้อยู่นะคะหนึ่งหกสี่ บางคนตามหกสี่อยู่นะคะเพราะว่าหกสี่เก้าสี่นะคะก็ตามชุดนี้อยู่เหมือนกันนะคะระวังจะออกสามตัวตรงนะระวังจะออกสามตัวตรงหรือสี่หนึ่งเก้าก็ได้อ่าก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นเลขมงคลนะคะตัวนี้จะหาซื้อยากนะคะสำหรับสี่เก้าหนึ่งจะเป็นตัวที่หาซื้อยากมากนะคะ และเรามาดูเลขล่างกันอ่านอกจากนั้นใครชอบเก้าหนึ่งสี่ก็พิมพ์มาเลยนะคะหรือใครชอบหกหนึ่งสี่ หนึ่งหกสี่หรือสี่เก้าหนึ่งค่ะ เรามาดูรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหวยออกห้าสามมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรห้าบวกหนึ่งได้ หกนะคะสามลบหนึ่งได้ สองโอ้โหหกมาอีกแล้วนะคะตรงตัวเลยนะคะสำหรับหกงวดนี้เฝ้าระวังหกนะ และตัวต่อมานะคะที่สำคัญนะคะ ห้าลบหนึ่งได้ สี่ค่ะและสามบวกหนึ่งก็ได้ สี่ปรากฏว่าสี่มาถึง นี่เลยนะคะสามชุดเลยนะคะและใครที่บอกว่าอาจารย์อยากจะให้จับคู่ให้นะคะวันนี้เหมือนเดิมนะคะตัวเด่นสามตัวตรง นะคะ ได้ก็คือซื้อตรงๆเลยนะคะหรือบวกหนึ่งลบหนึ่งได้เลยนะคะอาจารย์จะแจกให้ฟรีนะคะเพียงเพียงกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างนี้นะคะกดลิงก์สีฟ้าข้างล่างนี้พิมพ์มาเลยนะคะสามตัวตรงอ่าสามตัวตรงจะได้รู้ว่าขอสามตัวตรงไม่ได้ขอสองตัวขอแบบสามตัวตรงเลยอาจารย์ให้หนึ่งหางค่ะสำหรับสามตัวตรงในรอบนี้สูตรพลังบวกหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใครอยากรวยอยากลุ้นนะคะแค่นี้ยังไม่พอนะคะวันนี้เรามาบอกเลขลอตเตอรี่กันว่าจะต้องซื้อเลขอะไรค่ะเรามาย้อนดูกันนะคะว่าในตารางเลขเนี่ยเข้าหรือเปล่านะคะศูนย์ เจ็ดนะคะบนนี่เลยมาตรงๆนะคะก็ให้ตรงนี้ไปถูกเลยนะคะและตัวต่อมาค่ะหกเจ็ดนะคะแล้วก็หกหนึ่งนะคะหกหนึ่งตรงนี้นะคะหกหนึ่งก็มานะตรงๆเลยนะคะ งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาง่ายๆนั่นเองนะคะก็คือศูนย์ห้าตรงๆนะคะศูนย์ห้าตรงๆเพราะว่าถ้างวดที่แล้วเน้นศูนย์ก็จะซื้อศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเท่านั้นเองก็จะมีโอกาสถูกรางวัลนะคะที่อยู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเลขให้ใจเย็นๆรับรองว่ารวยถูกหวยกันอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับตัวแรกนะคะจับคู่เด่นนะคะ ไปหาซื้อรางวัลที่หนึ่งให้ได้ค่ะหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าตัวนี้สวยนะคะ หนึ่งหกค่ะ จะออกตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ สี่เก้า สี่หก และ เก้าหกนะคะเก้าหกหลายคนรออยู่ ตัวนี้ก็จะออกอีกไหมนะคะเพราะว่าเก้าหกหกเก้านี่เคยออกมาแล้วนะคะงวดหนึ่งมิถุนายนหนึ่งเก้าหกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราลุ้นกันค่ะว่าจะมีตัวไหนยังไม่ออกหรืออันนี้คือออกหมดแล้วนะหกหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งเก้าก็ออกแล้วเก้าหกก็ออกมาแล้วนะคะยังเหลือหนึ่งสี่ สี่เก้า เก้าสี่ สี่หก หกสี่ยังไม่ออกค่ะและเรามาดูสองตัวท้ายบ้างนะคะว่าจะเป็นเลขอะไร หกสองนะคะหกสอง สองหกค่ะ หกสี่ สี่หกออกไปแล้วนะคะซึ่งอาจารย์จะไม่เขียนซ้ำนะคะอาจารย์บวกให้แต้มหนึ่งเลยหกห้านะคะหกห้าไปเลยนะและที่สำคัญนะคะโอ้โหบวกลบไปเลยค่ะหกสาม หกสี่ หกห้าไปเลยนะคะ หกสอง หกห้า หกสามงวดนี้หกมาเด่นนะคะ สองสี่ค่ะสองสี่เป็นตัวเลขที่ ชอบส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับสองสี่ นะคะงวดนี้ก็เป็นเลขเด่นบางคนบอกว่าอาจารย์งวดนี้เลขที่ดังคือหนึ่งสองนะ อ่าดังมากๆเลยอั้นนะคะหลายคนบอกว่าอั้นมากนะคะหนึ่งสองต้องบอกว่าอย่าดูแค่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปจุดธูปของหวยวัดสุทัศน์และจะรู้ว่าเลขธูปที่นี่แม่นมากนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาไปขอแล้วเขาได้กันนะวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปไหว้พระขอพรทำบุญนะคะที่สำคัญตอนท้ายรายการเนี่ยพาไปขอหวยท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ที่นี่ดีมากนะคะและใครที่ไม่มีโอกาสได้ไปวันนี้เหมือนเปรียบเสมือนได้ไปนะถือว่ามีบุญบารมีต่อกันนะคะแล้วก็มีความโชคดีมากๆให้รอติดตามดูเลขธูปให้ดีๆนะส่องให้ดีๆว่าตรงกับชุดไหนในสูตรพลังบวกแสดงว่าตัวนั้นแหละอัดไปเลยอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะตัวต่อมาค่ะตัวต่อมานอกจากสองสี่แล้วนะคะตรงกลางที่ยังว่างอยู่นะคะมีสองสี่ สองหกแต่สองห้ายังไม่มาอาจารย์ใส่ไปเลยบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่สำคัญ สองหกก็ต้องมีสองอะไรคะ สองเจ็ดมีหรือยังนะคะอาจารย์ใส่ไปสองเจ็ดนะคะก็ปรากฏว่าตามกันต่อนะคะสำหรับสองเจ็ดนะคะสองเจ็ดนะเอาละตอนนี้นะคะถ้าบวกแต้มลบแต้มของหนึ่งสี่ก็จะเป็นหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะแล้วก็หกสองก็เป็นตัวเด่นในงวดนี้เหมือนกันนะคะและอยากจะบอกท่านทุกท่านว่าวันนี้ สำหรับสามตัวตรงอาจารย์ส้มแจกให้ฟรีค่ะ กดลิงก์สีฟ้านะคะที่ขึ้นคำว่า เอช ที ที พี เอส นะคะ กดไปแล้วหนึ่งครั้งอย่าลืมนะคะพิมพ์มาเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ รหัสลับสามตัวตรงงวดก่อนอาจารย์ก็ให้ตัวเด่นนะคะเป็นห้าสองเจ็ด นะคะก็บวกหนึ่งแต้มนะคะก็คือห้าสามนั่นเองนะคะอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ให้ไปตรงๆนะคะใครที่อยากได้สามตัวตรงไม่ยากง่ายนิดเดียวแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะคะกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างที่ปักหมุดหรือแอดไลน์เลยนะคะแอดส้ม เอฟ ซี ค่ะ ส้ม เอฟ ซี มีแอดนำหน้าด้วยนะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ค้นหา ไอ ดี ไลน์ส้ม เอฟ ซี นะคะกดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะแล้วก็จะเจออาจารย์ส้มนะคะ ปรึกษาเรื่องหวยหวยไทยหวยลาวสูตรต่างๆหรือหนังสือเซียนหวยก็ปรึกษาได้และที่สำคัญนะคะโปรโมชั่นวันนี้แจกเงินด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักโปรโมชั่นหั่นราคาท้าพิสูจน์ความรวยต้องบอกว่าอย่าพลาดทีเด็ดนะเข้าไปสอบถามได้เลยว่าแจกเงินยังไง ห้าพัน บาทอยากได้อาจารย์แจกแบบไหนล่ะนะคะแจกในรายการสรุปโค้งสุดท้าย ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่บอกว่าอยากได้ของที่คุ้มและหวยที่เข้าแล้วก็ถูกงบน้อยพิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลยนะคะรวย ห้าพัน รหัสนี้รหัสเดียวแปลว่าอยากจะชิงเงินรางวัล ห้าพัน บาทอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะถูกหวยและยังจะได้ลุ้นเงินรางวัลอีกไม่มีอะไรให้ได้มากกว่าที่นี่อีกแล้วนะคะซื้อของในราคาถูกลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หั่นราคาแหลกและก็ยังได้หวยได้เลขและที่สำคัญได้ลุ้นเงินรางวัลอีกค่ะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้สามตัวตรงรออยู่นะคะอ่าพิมพ์มาเลยสามตัวตรงค่ะอาจารย์รออยู่ที่ไลน์นี้แอดส้ม เอฟ ซี รอทุกท่านอยู่แจกสามตัวตรงให้แล้วก็อย่าลืมเอาไปซื้อลอตเตอรี่บวกหนึ่งแต้มลบหนึ่งแต้มนะคะและรับรองว่าตัวเลขนี้จะนำพาให้ทุกท่านถูกหวยถูกรางวัลซื้อก่อนรวยก่อนเพราะเลขอาจารย์ปล่อยเมื่อไหร่ดังตลอดเจ้ามือไม่รับแน่นอนวันนี้หลายคนมาก๊อปปี้สูตรกันเยอะอาจารย์ยินดีที่จะมอบให้ฟรีนะคะสูตรนี้ไม่มีการซื้อขายสูตรนี้เป็นการให้ฟรีแต่ถ้าอยากได้แบบเน้นๆต้องสมุดล้างหนี้พิมพ์หล่อหนึ่งเก้าเก้าเก้าถามว่าวันนี้ทำไมมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบังเกิดโชคลาภจริงๆให้ทั้งห้าศูนย์ศูนย์ห้าให้ทั้งห้าสามเลยนะคะให้ทั้งสี่ศูนย์ห้าหน้าปฏิทินจีนนี่เลยให้แบบนี้ ให้แบบนี้เลยอาจารย์มองเป็นสี่เก้าห้ากับสี่ศูนย์ห้าบางคนมองเป็นสี่ศูนย์ห้าอาจารย์ก็ซื้อทั้งสี่ศูนย์ห้า สี่เก้าห้านะคะแล้วก็เก้าสี่ศูนย์ก็ซื้อแบบเนี้ยนะคะปรากฏว่าก็นะก็ตรงๆอ่ะนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะนะคะก็แอบกระซิบนิดนึงว่าวันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนรวยสิบแปดล้านนะคะถูกหวยรางวัลใหญ่ในงวดนี้ในสูตรพลังบวกสำหรับวันนี้ใครที่พร้อมแล้วเราเดินทางไปวัดสุทัศน์พร้อมกันพร้อมกับตัวเลขสามตัวตรงอยากได้กดลิงก์สีฟ้าหนึ่งครั้งกดเพิ่มเพื่อนแอดไลน์แอด